สวัสดีครับพบกับช่อง YouTube Vbaseone Official นะครับผม วันนี้จะมารีวิว เตาทอด สอง คูหานะครับผม นี่มีอะไรกันบ้างครับผม นี่ มันจะมี power light นะครับ hold out light ก็มี นี่หมุนได้ นี่หมุนได้เลยอย่างนี้ฮะ ปรับขนาดได้นะครับ นี่เป็นเตาที่ยังสภาพเก่านะครับ แต่ก็พอใช้ได้เอาไปทอดเฟรนช์ฟรายอะไรบ้างนะครับผม นี่ข้างในก็จะมีตะแกรงครับ มีแถมไอ้นี่ด้วยนะเผื่อจะไปคีบไงนะ นี่ยกออกมาก็อย่างนี้ฮะ อืม และอีกข้างหนึ่งก็กระทัดรัดดีมากเลยครับผม เหมาะกับคนที่ทอดอาหารอะไรประมาณนี้ฮะ ถ้าคลิปนี้มีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้สำหรับวันนี้ขอลาตัวไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับ